เอาละครับ สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับกับเกม Dragon Ball Z Dokkan Battle กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็ในคลิปนี้เราก็อยู่กับอีกหนึ่งตัวฟรีนะครับที่รับการ EZA นะครับนั่นก็คือ Ultimate Gohan สีม่วงนั่นเองนะซึ่งตัวละครนี้นะครับก็เป็นตัวเกมยาวนะครับก็คือเป็นตัว Stack Attack นั่นเอง ส่วนความสามารถจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราก็มาดูพร้อมๆกันเลยแล้วกันนะครับผม เริ่มต้นที่ Skill Leader นะครับตัวละครนี้ก็เป็นผู้นำประเภท Hybrid Saiya คี3 All Stat บวก 77%แล้วก็ตัวละครสีม่วงนะครับคี3 All Stat บวก 50%ส่วนไม้ตายนะครับจะทำการ Raise Attack นะฮะก็คือ Stack Attack นั่นเอง แล้วก็ทำ damage supreme แล้วก็ lower defense อีกฝ่ายนะครับ ส่วน passive skill นะครับ ก็จะมี attack defense ตั้งต้น 58%นะครับ แล้วก็จะได้เพิ่มขึ้นอีก 58%แล้วก็มีโอกาส 70%นะครับ ที่จะเบิ้ลเป็นไม้ตายนะครับ เมื่อมีตัวละครที่เป็น Cat Goku Family โจมตีใน turn เดียวกันนะครับความสามารถตรงนี้ก็ใช้งานไม่ยากนะ ถ้าเกิดเล่นทีม Goku Fam นะครับ ในส่วนความสามารถถัดไปนะครับ จะได้ Attack กับ Defense เพิ่มขึ้นอีก 20%นะครับ ต่อจำนวนการยิงไม้ตายในแต่ละครั้งนะครับ สูงสุด 58%ก็คือยิงกี่ที 3 ทีนะครับ ส่วนความสามารถสุดท้ายครับก็จะเป็นโกคูแฟมตัวละคร Cat โกคูแฟมจะได้คีเพิ่ม 1 แล้วก็ Attack กับ Defense เพิ่มขึ้น 20%นะครับ ก็นั่นแหละความสามารถก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็คือ ภาพรวมอ่ะเป็นตัวที่ทำ damage แน่ๆอยู่แล้ว แล้วก็เป็นตัวที่สามารถ stack attack ได้นะครับ แต่ว่าข้อเสียสำหรับผมนะ อันนี้สำหรับผมนะ คือมันไม่มีการบวก defense ในไม้ตายนะ ซึ่งตรงส่วนนี้เป็นที่น่าเสียดายมากๆ ถ้าเกิดมันมีแบบเพิ่ม defense สัก 30% 1 turn อะไรอย่างเงี้ย ผมว่ามันจะดีมากๆ เพราะว่า ยิ่งตัวละครมันมีการเบิ้ลมาให้ใน passive อยู่แล้วเนี่ย เวลามันยิงไม้ตายเนี่ย แบบเบิ้ลไม้ตายเนี่ย defense มันจะได้สูงขึ้นนะครับแบบมันจะได้ถึกขึ้นอะไรประมาณนี้นะฮะ ส่วนความสามารถ sup อันนี้ก็ ถือว่าดีที่ยังเพิ่มมาให้นะครับ ก็คือก่อนหน้านี้มันเพิ่มแค่ 10%ไงก่อน EZA แต่ว่าหลัง EZA แล้วมันก็เพิ่ม 20%ไม่ได้เยอะมาก แต่ว่าก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็คือถ้าเกิดเรามองว่ามันไม่ใช่ตัว support นะ <laughs> อ่ะในส่วนของ potential นะครับ ก็แนะนำว่าอัพเป็นเบิ้ลละกันมั้งเอออันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แล้วแต่คนจะเล่นเพราะว่าตัวละครนี้ก็มีเบิ้ลมาให้อยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดต้องการที่จะเล่นเป็น cri ไปเลยเนี่ย ก็น่าจะพอได้มั้งหรือจะเล่นเป็นเฉลี่ยก็ได้ ซึ่งตัวละครนี้ผมแนะนำว่าแล้วแต่เลยว่าจะอัพยังไงนะครับ เพราะว่ามันก็เป็นตัวฟรีเนาะมันก็หาตัวแบบฟาร์มตัวฟรีตัวมันเองอ่ะมาแก้ potential ก็ได้นะครับมันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายอยู่แล้วนะ ในส่วนของ Link Skill นะครับ ก็เหมือนกับน้องมันแล้วก็พ่อมันนั่นแหละก็คือ <laughs> ตัวละครโกคูเอ็งเจิลหรือโกเทนคิดสีแดงเนี่ยสามารถลิงก์ได้ดีกับตัวละครนี้มากๆนี่ครับโอเคส่วน category นะครับตัวละครนี้อยู่ได้เยอะนะ แต่ว่าก็อย่างที่บอกไปว่าถ้าเกิดจะให้มันดูดีมีประสิทธิภาพนะฮะก็โกคูแฟมนั่นเองนะครับส่วน cat ที่เหลือก็น่าจะพอเล่นได้นะ อย่างไฮบริดไซย่าหรือมันจินบูซาก้าผมก็คิดว่าน่าจะเล่นได้เหมือนกันซิบิงบอลก็น่าจะเล่นได้เพราะว่า มันก็มีพวกโกคูแฟมอยู่เยอะนะครับ ก็น่าจะมีพวกโกฮังโกเทนนั่นแหละ นะส่วนที่เหลือผมไม่ได้ไปลองมานะฮะเอาจริงที่พูดไปเมื่อกี้ก็ไม่ได้ลองแหละลองแค่ แคทโกคูแฟมส่วนมาจินบูซาก้านี่ไม่ต้องลองหรอกเพราะว่า มันก็น่าจะรู้ๆกันอยู่แล้วแหละว่ามันใช้งานได้นะครับส่วนไฮบริดไซย่านี่ก็อาจจะต้องหาคู่ลิงก์ให้หน่อยนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับ Ultimate Gohan นะครับผมก็เดี๋ยวเราจะทดสอบในด่านเกมยาว Vegeta Legend นะครับโดยใช้ทีมของ โกคูแฟมที่เป็นผู้นำ lead 180 หน้าหลังนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยแล้วก็ใน turn แรกนะครับเราจะยังไม่ได้ เล่นโกฮังนะครับแต่ว่าคิดว่าไม่น่านานหรอกเพราะว่า แค่ rotation แรกก็แบบสีเหลืองเยอะมากๆนะฮะ คิดว่าน่าจะจบไวอยู่นะเพราะมี sup ทั้ง3ตัวเลยนะครับ ยังไงก็น่าจะไวอยู่ไหม2.5 ล้านโอเค อันนี้เท่าไหร่วะลืมดู ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมก็จะทำการ test แค่ด่านเกมยาวเกมเดียวนะครับส่วนด่านเกมสั้นอะไรเนี่ย ก็อาจจะไปลองนอกรอบนะครับแล้วก็อาจจะมาบอกอีกทีนึงนะครับแต่ว่าเอาจริงดูแค่ defense ก็น่าจะพอรู้แล้วนะเอาจริงอะ <laughs> คือจากที่ไปลองเล่นไอ้มาจินบูซาก้าด่าน SBR ไอ้ด่าน Extreme SBR มันก็น่าจะพอไหวแหละแต่ว่าพวกโกเทนหรือโกคูแองเจิลเนี่ยมันมีการบวก defense หลังยิงไม่ตายเงี้ยทำให้หลังยิงไม่ตายเนี่ยมันจะถึกขึ้นมากๆแต่ว่าตัวของโกฮังเนี่ยจะไม่มีนะครับแต่ว่าเราก็มารอดูอีกทีนึงว่า defense มันจะได้เท่าไหร่นะครับแต่ผมก็ไปเห็นมาแล้วแหละแล้วทำไมผมไม่เอาโกเทนยืนหน้าวะไม่เป็นไร มันไม่น่าตายหรอกมั้ง ถ้าไม่โดนไม่ตายอ่ะใช่ไหม <sighs> โอเคโดน190,000นะครับถือว่าไม่เจ็บมากนะ พลังโจมตี 1.7 ล้านนะครับ ก็ มารอลุ้น 70% เอา ฮะ <laughs> ฮะ ไม่ติดเบิ้ลเลยเหรอ ไม่จาก passive ก็มีนะจาก potential ก็มีนะไม่ติดเลยเหรอ อะไรกันครับเนี่ย คือแบบคนเรามามันจะดวงซวยอ่ะมันก็จะประมาณนี้นะฮะ แล้วก็เราต้องยิงไม้ตายถึง3ครั้งนะครับถึงจะได้ full passive นะ โอเคเดี๋ยวเราจะ จับโกคูแองเจิลไปยืนด้านหลังแล้วกันแต่เอาจริงๆอ่ะถ้าโดน170,000เมื่อก่อนเนี่ยมันหนักมากเลยนะแต่พอมาในปัจจุบันเนี่ย170,000นี่คือถือว่าเบามากเนี่ย <laughs> เพราะว่าเลือดทีมเรามันเยอะขึ้นไง แล้วก็การบวก Attack กับ Defense อะไรมันก็สูงขึ้นนะฮะถึงมันจะสูงแค่จากเดิม 20% ก็เถอะ เพราะว่าก่อนหน้านี้มันก็ lead 170ใช่ไหมอันนี้ก็เป็น180อะไรอย่างนี้เนี่ย แต่จริงๆถ้าเป็นเมื่อก่อนนะโกคูร่าง4เนี่ยไม่น่าหยิบมาเป็นผู้นำมากๆเลยนะด้วยตัวละครมันแล้วอ่ะแล้วก็การบวก พลังใน Leader Skill เนี่ยมันไม่บวก Defense เยอะมั้งเท่าที่จำได้นะฮะถ้าเกิดจำผิดก็ต้องขออภัยแต่ถ้าเกิดเท่าที่จำได้มันจะอยู่ที่ประมาณ 130% นะครับก่อน EZA ซึ่ง Defense มันจะต่ำมากอ่ะในรอบนี้นะครับมี support ถึง2ตัวเอ้ย3ตัวดิอันนี้20 30แล้วก็40นะครับรวมกันเป็น 90% ใช่ไหม ผมคิดเลขกากเนี่ย Defense นะครับอยู่ที่ 200,000 นะยังเหลือการโจมตีอีกไม่ใช่การโจมตียังเหลือไม้ตายอีก2ครั้งนะครับที่เราจะได้เพิ่มพลังนะก็มาดูกันว่ามันจะเบิ้ลไม้ตายให้เราหรือเปล่านะโอกาส 70% แม่งโคตรเหี้ยเลยนะโอเคมากดสิ2 ล้าน 5นะพลังโจมตี <laughs> โอ้ my god โดนไป 30,000 คือข้อดีของตัวฟรีพวกเนี้ยมันมีข้อดีอย่างหนึ่งคือ Link Skill ที่มี All in the Family ทำให้ ตัวละครมันเนี่ยได้ Defense เพิ่มขึ้นนะมันจะถึกขึ้นไปอีกนะครับ มีน้อยที่แบบ โกคูแฟนมันจะมี All in the Family อ่ะแต่ไอตัวใหม่ LR ตัวใหม่ก็มีนะ เท่าที่สังเกตแล้วว่ามี All in the Family นะครับ นี่เพิ่ง4 turn นี่ครึ่งหลอดแล้วเหรอเลือดเนี่ย เดี๋ยวนะในรอบนี้ผมว่าเอา คือ ไอเนี่ยมัน defense เยอะก็จริงแต่ว่า ถ้าเกิดเราไม่ได้ยิงไม้ตายก่อนนี่จบเลยนะแต่ว่าเราก็เสี่ยงอยู่ดีแหละพูดทำไมก็ไม่รู้ พูดไปงั้นนะฮะก็คือสุดท้ายก็เสี่ยงอยู่ดี <laughs> ยอมเสี่ยง มา ลุย โอเคมันไม่ไม้ตาย จริงไป ติดครินะฮะ โอเค อันนี้ผมก็จะเล่นจนจบนะฮะก็คือถ้าไม่จบด่านหรือไม่ตายเนี่ยก็จะไม่หยุดอัดคลิปนะฮะ เราก็มารอดูกันนะครับว่าพลังโจมตีมันจะไปได้ถึงเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ defense อยู่ที่ 140,000 นะครับ มันต่ำเพราะว่าเมื่อกี้เราโดนยิงไม่ตายไปแล้วมันลด defense เราเนี่ยต้องรอดูอีกทีนึงซึ่ง <laughs> คือเมื่อไหร่นะครับสงสัยมากเมื่อไหร่จะได้ บวก ไม่ใช่บวกดิเบิ้ลไม่ตายสักทีนะ อันนี้คือเรารอดูนานมากๆนะครับโอกาส 70% แม่งไม่ติดเบิ้ลคือ what the fuck มากๆ3 ล้าน 1นะพลังโจมตีอันนี้รวมๆนี่คือเกือบ 100% ป่ะ 90% โอเคเบิ้ลไม่ตายแล้ว 90% นะครับเพราะว่าในรอบนี้โกเทนเนี่ยจะ support 40% นะส่วนโกคูจะ 30 แล้วก็โกฮังจะ 20 เหมือนเดิม โดนไม่ตาย สวย โดนเข้าไปอีก100,000แล้วก็โดนลด defense อีกแล้ว <laughs> คือเมื่อไหร่ผมจะได้ บวก defense ดีๆสักทีเพิ่มพลังดีๆสักที นี่คือโดนไม่ตายทุกดอกเลยเนี่ย อ่ะ เลือดก็ลดเอาลดเอาอยู่7 ล้านฮะยิงไปน่าจะตายนะ โอเคได้เบิ้ล ใช้ได้ เรียบร้อยนะฮะติดคีย์2ดอกเลยเหรอเอ๊ะหรือว่าดอกเดียว มาในรอบนี้ฮะ support หายไป1ตัวนะครับ defense ก็จะ ก็ดูไม่ได้กัน <laughs> defense ยังอยู่ 140,000 อยู่เลยคือต้องอย่าโดนไม่ตายอ่ะ defense โกเทนเยอะสุดฉะนั้นเราเอาไปยืนด้านหน้าไปเลยนะฮะอ่ะ ไม่ใช่กูโดนไม่ตายแล้วกูตายเลยนะแป๊บนึงขอฮิว เอ้ย มันล้างสถานะได้นี่ใช่ไหม อ่ะ <laughs> สุดท้ายก็ต้องรอ turn หน้าอยู่ดีนะฮะจะได้เห็นพลังเต็มๆเพราะว่า defense 140,000ไม่ใช่ defense จริงเนี่ย คือถ้าเกิด 140,000นี่ก็เก็บเข้าคลังไปเถอะ เอามาใช้เล่นแบบขำๆยังไม่ได้เลย เพราะว่าอย่าลืมนะมันไม่มีการบวก defense เอ้า หลบใส่กูอีกแล้ว มันไม่มีการบวก defense หลังยิงไม่ตายอะ แล้วเมื่อกี้ผมโดนอะไรวะทำไมมันเจ็บหนักเนี่ย ทำไม <laughs> มันเจ็บหนักจังเลย อ๋อก็โดนตีปกตินั่นแหละแต่ defense เราต่ำเกินนะฮะ แต่รอบนี้โชคดีเราไม่โดนแม่ตายสักทีเนี่ย สองรอบที่แล้วแม่งโดนเอาโดนเอาเลยโกฮังกู <laughs> หยิบมารีวิว ก็แบบเจ็บหนักมากๆ defense ใกล้ๆกัน แต่ว่าอันนี้ยืนไปเลยยืนด้านหน้าไปเลยกันนะยังไงก็ชนะ4อยู่แล้ว อ่ะ มา เดี๋ยวโดนไม่ตายก่อนนะ โอ้โห 2,500,000 มาไม่ตายมา ไม่เลยว่ะโกคูก็ได้ โอเคได้เบิ้ลถ้าโดนไม่ตายก็ไม่เจ็บแล้วแหละตอนนี้ <laughs> ยิงไป ไม่ตายไหม โอเคมันไม่ไม้ตายเลยว่ะ แปลกแฮะ อ๋อด้านหน้าสินะ โอเค defense เราได้เห็น defense ที่แท้จริงแล้วนะฮะตอนนี้ defense ก็อยู่ที่ 260,000 นะครับก็ 40 20 30 นะครับรวมกันก็7 70 อะไร 90% นะฮะ อ่ะประมาณนี้นะครับ defense ก็จะอยู่ที่ 260,000 นะครับไม่มีหลังยิงไม่ตายอันนี้ก็คือ defense จริงๆของมันนะครับจาก support 3 ตัวละครก็คือตัวมันเองแล้วก็ตัวด้านข้างอีก2ตัวนะก็ถือว่าน้อยมากๆนะครับ defense 260,000 แต่จริงๆก็คือถ้าเกิดจะเล่นตัวมันจริงๆก็เล่นประมาณนี้แหละนะก็คือเล่นเป็น support 3ตัวไปเลยนะครับคือตัวละครอื่นๆถึงจะเป็น support แต่มันก็ไม่ได้ดูแย่อะไรเลยนะครับอาจจะมีโกเทนที่อาจจะไม่ได้พลังเต็มที่สักหน่อยเพราะว่าเราไม่ได้ยืนคู่กับโกคูแองเจิลนะครับเดี๋ยว เราลองดูแล้วกันนะว่าถ้าเกิดเราโดนไม่ตายเนี่ยจะโดนเท่าไหร่ ผมจะไม่กด นั่นไง ผมจะไม่กด Dokkan Mode นะครับ เข้าไป 230,000 มันก็ถือว่ากันได้อยู่นะ ไม่กดแล้วกัน แต่จริงๆคลิปนี้เห็นมันเบิ้ลน้อยมากเลยนะ ไม่เป็นโอกาส 70% ที่ติดยากสัสๆอ่ะโอเคติดแล้วแล้วก็หลบใส่กูละ นานๆทีจะเบิ้ลมันเสือกหลบ สุดยอดไปเลย <laughs> เกมนี้แม่งสุดยอดนะฮะ 2,600,000 นี่ ทึบ เรียบร้อยเนี่ย โอเคร่างต่อไปร่างบลูนะครับ เนี่ยผมเล่นด่านนี้ผ่านแล้วนะไอตอน test ทีมอ่ะแต่ว่าพอไปเจอไอเบจิต้าบลูอีโวฟนะ ก็โดนไม่ตายเลยนะครับยังไม่ทันเล่นเลยแล้วก็ตายไปเลยนะ โดนไป 500,000 มาแต่ในคลิปนี้หวังว่าเราจะได้เห็นมากกว่านั้นนะครับ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ my god <laughs> โอ้ my god <laughs> นี่มันสุดยอดไปเลย เกือบตายนะฮะ เลือดมี500,000มันยิงซะแบบ ตัวแทบระเบิดเลย ไอตัวนี้จะโดนเท่าไหร่วะ โอเคได้เบิ้ลไม่ตายก็ไม่น่ามีปัญหามั้ง ไม่ตายมันบวก defense ป่ะ น่าจะบวกแหละ โอ้โห ใจหายเลยเมื่อกี้นึกว่าจะน่าจะจบแค่นี้แล้ว <laughs> นึกว่าจะจบแค่นี้แล้ว อ่ะยิง แต่จริงๆทีมนี้แม่งทีมฟรีเกือบหมดเลยเนี่ย มีแค่ผู้นำที่เป็นร่าง4ตัวนี้แล้วก็ โกคู จากดราก้อนบอล ฮีโร่นะครับจริงๆตัวนี้ถ้าจะให้เป็นฟรีเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นโกฮังชุดนักเรียนก็ได้นะก็คือแบบได้ support 30% อาจจะไม่เท่า40แหละแต่ว่าอย่างน้อยมันก็ เป็น support แล้วก็เป็นตัวแทงได้เหมือนกันนะครับโอเค defense ตอนนี้นะครับอยู่ที่ 260,000 เท่าเดิมนะครับเพราะว่ามันก็ไม่ได้ต่างอะไรจาก rotation ที่แล้วนะครับเพราะว่าตัวละครนี้ก็กลายเป็น support 40% แทนส่วนอันนี้ก็เป็น 30% นะครับผมอ่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่าจะสามารถ ทำ damage ได้เท่าไหร่นะ เพราะว่าเอ้ยแต่โกคูมันปลดการ์ดหมดแล้วนี่หว่า <laughs> ลืม มันใช้ได้แค่7 turn แรกนะฮะ หลบไหม หลบ สวยงาม 4,300,000 นะครับ cri ไม่ cri โอเคได้เบิ้ลอีกทีนึงขอเบิ้ลรอบที่3ได้ไหม <laughs> กูตาย <laughs> กูตาย โอเคปิดฉากได้สวยนะฮะถือว่าเป็นการปิดฉากด้วยไม้ตายที่ดูดีเลยนะ ก็ตายอีกแล้วนะครับโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับความสามารถของโกฮัง Ultimate สีม่วงนะครับก็ตัวละครนี้ก็คือมันมาทางเกมยาวแบบคือความสามารถการเอาตัวรอดในเกมสั้นนี่แทบไม่มีนะครับไอการเพิ่ม defense จากไม้ตายนี่ก็ไม่มีมีแค่การลด defense อีกฝ่ายนะครับ แล้วก็การที่จะได้ความสามารถ full passive นะครับก็ต้องยิงไม้ตายให้ครบ3ทีซึ่งอย่างที่เห็นไปในคลิปว่าดวงซวยแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับกว่าจะทำได้ถึง3ครั้งเนี่ยยากเหมือนกันนะถึงจะมีโอกาส 70% ก็เถอะแต่ว่ามันก็ไม่ติดอยู่ดีนะฮะโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ <laughs> กูจะพูดเร็วทำไมวะเนี่ย สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ หายใจแทบไม่ทันเลยเมื่อกี้